ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมา บอกวิธีการ ทำ skin ตัวนี้ครับ ทำ quest skin ตัวนี้ จะเป็นตัวผู้หญิงที่เราต้องไปเล่นในโหมดซอมบี้ แล้วก็ผ่านให้ได้3ตา ก็คือ Exfil ให้ได้3ตา ก็เป็นการขึ้นฮอหนี วิธีการทำให้เร็วที่สุดนะ สมมุติเล่นคนเดียว ถ้าเล่นกับเพื่อนก็เลือกอันบนสุดได้เลย แต่ถ้าเล่นคนเดียวมันก็ชิลๆง่ายๆ เลือก private แล้วก็ solo ไป ไปตั้ง weapon ไว้กันนะครับ weapon ตัวนี้ไปตั้งเป็นมีดเอาไว้ แค่นั้น ในโหมดซอมบี้นี่ใครอยากเล่นต้องจ่ายตังค์ไว้ก่อนนะฮะ39 เหรียญก็ 1,200 ไม่ถูกไม่แพง ซื้อแล้วมันก็จะมี skin ให้ แต่ skin มันก็ ทุกคนมีอ่ะ เรา <laughs> เวลาเล่นแล้วแม่งหน้าตาแม่งเหมือนกันหมดเลย เราก็รู้สึก ไม่แตกต่างว่ะ เราก็เลยต้องดิ้นรน ทำ quest บ้าบอเพื่อที่จะให้ได้ skin มา มันก็เหมือนเกมซอมบี้ทั่วไปนะ ซอมบี้จะออกมาเป็น wave เนี่ย wave แรกๆ wave 3 จนถึง wave 4 มันก็จะ เอื่อยๆหน่อย เล่นบ่อยๆนี่ ก็จะไม่น่ากลัวละ นี่มันจะขึ้นเครื่องหมายเป็น wave 2ละ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ จริงๆมันจะมีเส้นทางให้เดินนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ต้องเดินก็ได้ เพราะซอมบี้มันออกมาเป็น wave อยู่ตรงไหนก็เหมือนกัน ที่ให้ใช้มีดนี่เพราะว่า จะเป็นอาวุธที่ใช้เราได้คะแนนเยอะสุดนะ ถ้าใช้ปืนมันจะได้ 80 นะ แต่ถ้าใช้มีดเห็นไหม มัน 115 ฆ่าไป Exfil รอบหนึ่งมันก็จะประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะ ถ้าเล่นแบบ รู้ทางหน่อย เดี๋ยวดูใครอยากทำนี่ดูคลิปนี้แล้ว ทำตามไปเลยชิล 3 wave แรกนี่ไม่ต้องไปไหนครับ อยู่ตรงนี้นี่แหละ ตรงนี้นี่มันจะเหมาะกับการเดินวน เพราะตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นโคลนซอมบี้เดินช้า เดินวนได้ชิวๆอ่ะจบยัง จบยังวะ อ๋อยังอยู่ เนี่ยเวฟ4แล้วเราค่อยไป ตามทางเลยครับ มาประตูนี้ ระเบิดตรงนี้ มันจะมีทางไปได้2ทางนะครับ แต่ว่าให้มาทางนี้ ระเบิดกำแพงนี้นะ อย่าไประเบิดจุดอื่น จุดอื่นจะไปอีกทางนึง พอลงมากำแพงนี้ มันจะมี ให้ซื้อ ช็อตกันตรงนี้ ราคา 2,000 เราก็เก็บตังค์ไปนี้ ใช้มีดไปจนถึงเวฟ6เลย ชิลไป มันจะมีตู้ขาย perk ด้วยนะครับ ที่สำคัญ เนี่ย ตู้เนี้ย แต่ perk มันค่อนข้างแพงเหมือนกัน ตู้มันก็จะมีหลายสี อย่าง perk สีแดงนี่รู้สึกจะเป็นเพิ่มเลือด ก็สำคัญเหมือนกันครับ แต่ไว้ซื้อตอนท้ายๆ ตอนที่เงินเราเหลือๆแล้ว เนี่ยอยู่ตรงจุดนี้ไปจนถึงเวฟที่6ลืมซื้อ คือเล่นแรกๆมันก็จะร้อนๆเนี่ยนะ ไอเสียงเฮือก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  <laughs> ไปมาแล้วแม่งจะกลายเป็นหนังตลก เป็นเกมซอมบี้ที่ ใช้มีดฆ่าซอมบี้อ่ะ เกมนี้นี่พยายาม อย่าชิดมุมนะ ถ้าชิดมุมเมื่อไหร่จะตายทันทีเลย เพราะมันจะมาลุม ให้วิ่งวนๆไปเรื่อยๆ ฉากมันจะออกแบบมาให้วิ่งวนอยู่แล้ว นี่ wave 6ละ ไว้ก่อนจบ wave 6ให้เหลือซอมบี้ไว้สักตัวหนึ่งแล้วเราค่อยเดินเข้าไปในฐาน ถ้าเดินเข้าเลยมันก็ได้นะครับ แต่ว่า ในถ้ำมันจะมืด เล่นลำบาก คูณ2มาแล้ว เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว ช่วงคูณ2นี่นาทีทองนะครับ ต้อง <laughs> โอ้ ต้องคว้าไว้ นี่แป๊บเดียว 8,000 นะสุดยอด เฮ้ยหมดยังวะ เหลือไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งฆ่าหมด เหลือไว้ตัวหนึ่ง มาตามทางเลยนะครับ ไม่ต้องไปทางอื่น คือเกมนี้มันจะมี quest ลับ quest ย่อยอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด Easter egg อะไรก็มี ถ้าใครอยากทำลองไปดูใน ที่ต่างประเทศเขาทำไว้ Easter egg นี่ คลิปแม่งยาวครึ่งชั่วโมงอะ ทำตามเลย นี่พอเปิดสวิตช์ไฟแล้ว ให้ไปเปิดสวิตช์2อันด้านซ้ายขวา เสร็จเราจะมีตรงกลาง พอเริ่ม quest 7นี่ให้เราเอาลูกซองมาเลยนะ quest นี้เราจะทำ นี่วิ่งตามทางเลยทางนี้ quest นี้มีไว้เพื่อทำ เครื่องอัปเกรดปืนนะ วิ่งตามทางนี้ไหม ไม่ต้องไปทางอื่น มันจะจำกัดเวลานะครับ เราถึงต้องรีบ นี่เห็นดาวด้านขวาไหม เราไปตามดาวด้านขวาแค่นั้นแหละ โอ้ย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  เนี่ยแม่งโอ้ยลูกซองแม่ง กระหลวงจริง หนีก่อน <laughs> ไปทำ quest ก่อน <laughs> เดี๋ยว quest ไม่เสร็จ ลงไป ไปตรงจุดวัดที่มีดาวอ่ะแล้วมันจะมีนี่สีขาวๆให้เก็บ พอได้สีขาวๆแล้วไปตรงจุดที่เครื่องมันวางไว้ แค่นี้ เราก็จะได้เครื่องอัปเกรดปืน จบ quest มันก็จะ warp ไป ต่อไปจะเป็น wave 9เราฆ่า wave 8จะเป็นสัตว์ประหลาด กระสุนของมีค่า ถ้าซอมบี้มาลุมอย่าใช้ปืน <laughs> อย่าใช้มีด <laughs> ใช้ลูกซองโอ้โอ้ เนี่ยอย่าติดมุม ต้องวิ่ง เป็นวงกลมไปเรื่อยๆ เนี่ยปืนถ้ายังไม่อัปเกรดมันจะโหลดช้าไปนะฮะ มันจะชนะลำบาก มี2อย่างที่เราต้องทำนะครับคืออัปเกรดปืนนี่ครบ 5,000 ละไปอัปเกรดปืนก่อน เพราะแม่งเน่ามาก นี่ อัปเกรดเสร็จแล้วก็ไปซื้อเกาะ นี่เห็นไหม อัปเกรดแล้ว โหลดทีเดียว ยิงทีเดียว อัปเกรดเสร็จแล้วก็ไปซื้อเกาะโอ้ไม่น่าจะพอ พอไหม นี่ซื้อเกาะตรงนี้ เกาะ500พอนี่ นี่ถ้าดูตรง นี่เว็บ9เว็บ9ก็ยังอยู่ในนี้ได้นะครับ คอยซื้อเกาะอันหนึ่งก็ได้ เฮ้ยถ้ามีตัวส้มๆเนี่ยออกมานี่อย่าสู้ในนี้ เพราะตัวส้มๆมันโหด นี่ต้องมาเล่นที่โล่ง เราจะได้หลบได้ เนี่ยไอตัวส้มๆอยู่นะ มันจะปาของเดี๋ยวฆ่ามันก่อน ได้ เดี๋ยวมันจะแปลงร่างเป็นตัวเล็ก ถ้าสู้ข้างในนี่ตาย เนี่ยปืนเราอัปเกรดแล้วมันเล่นชิวๆนะไม่ต้องซีเรียสอะไร มีเงินเหลือก็นี่นะครับ เข้ามาตรงนี้ เปิดประตู เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ ขึ้นมา แล้วก็ เราต้องมาซื้อของอัปเกรดหน่อยนะ มันจะมี พวกวิ่งเร็ว อันนี้คือวิ่งเร็ว แล้วก็ระเบิดอันนี้ทิ้งไว้ แล้วเหลือ1,000เราควรจะซื้อ ตอนนี้มีเกาะแล้ว ที่เราควรจะมีถัดไปอ่ะก็คือ สีแดงเพิ่มเลือด แต่เพิ่มเลือดมันจะ 2,500นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เหมาะกับการวิ่งวนนะ ตรงกลางมันเป็นโคลน ซอมบี้มันจะวิ่งช้า เรามีเกาะมีปืนแล้ว โอกาสจะ Exfil สูงสุด ก็ได้ มันน่าจะได้แหละ ถ้าไม่ไปพลาดอะไร มาละซอมบี้เกาะ ตายซะ ก่อนจะจบ 10นี่เราควรจะไป ซื้อของอะไรให้เรียบร้อยนะ คือซื้อไว้เลยอะไม่ต้องรอ ซื้อสีแดงไว้ดีกว่า สีแดงนี่ช่วยได้เยอะ 1,500หรือ 1,500ไม่ต้องอะไรละ เราก็ไปตรงจุดเดิมอะที่วิ่งวน แล้วก็ฆ่าตัวสุดท้าย นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเครื่องหมายเฮลิคอปเตอร์ เรียกมาปุ๊บเราจะทำ quest สุดท้าย นี่วิ่งตามนี้เลย <laughs> ปุ๊บ เนี่ยเราต้องไปตรงเครื่องหมายที่ฮอจะลงมา 50-40 เมตรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ห้ามติดมุมเด็ดขาดนะทีพลาด ชิวๆครับชิวๆ อย่าโดนล้อมเด็ดขาดแค่นั้นแหละ มีปืนนี้แน่ อันนี้มัน activate ไงวะ <laughs> เรียบร้อย ฮอลงละ ต้องฆ่าซอมบี้ให้หมด จบ Exfil ได้ ต้องทำ3รอบถึงจะได้ skin ตัวนี้ นี่รอบที่2แล้ว เนี่ย ยังไงก็ขอบคุณมากครับ จบแค่นี้ ชุบ